และมีข่าวว่าท่านทักษิณสั่งให้ล้มโครงการนี้เป็นจริงข้อเท็จจริงอย่างไรขอชี้แจงหน่อยค่ะ
โอ้
จับตาเรื่องจะมีการเป็นลักษณะของการครอบงำนะคะทางการเมืองด้วยหรือไม่คะ
ครม.ของคุณแพทองธารเนี่ยจะต้องไม่มีคนนามสกุลวงษ์สุวรรณร่วมอยู่ด้วย
ขออนุญาตสอบถามนะคะ เมื่อสักครู่ท่านนายกแถลงนโยบายทุกนโยบาย ยกเว้นดิจิ t a ลวอลเล็ตสรุปแล้วดิจิ t a ลวอลเล็ตยังเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยอยู่หรือไม่ และมีข่าวว่าท่านทักษิณสั่งให้ล้มโครงการนี้เป็นจริงข้อเท็จจริงอย่างไรขอชี้แจงหน่อยค่ะ
โอ้ ขอตอบอย่างแรกก่อนนะคะว่าท่านทักษิณไม่ได้สั่งให้ล้มดิจิทัลวอลเล็ตนะคะเพราะว่าจริงๆนโยบายอะไรเราก็ต้องปรึกษากับทางพรรคร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ ต้องขอให้แยกบทบาทนิดนึงว่าเข้าใจดีค่ะว่าท่านทักษิณก็คงไม่สามารถลบภาพทางการเมืองออกได้เพราะท่านก็ยังเป็นคนที่หลายๆคนณที่นี้ก็ยังเคารพนับถือนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะ มีคนขอคำปรึกษาอะไรตามประสบการณ์ที่ท่านมีค่ะ ส่วนนโยบายของ Digital Wallet เองค่ะขอเริ่มจากความตั้งใจก่อน ความตั้งใจการทำ Digital Wallet นั่นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศแน่นอนค่ะว่าปีที่แล้วที่เราหาเสียง เลือกตั้งโดยใช้ Digital Wallet นั้น เป็นการที่เราศึกษาและสังเคราะห์นโยบายมาอย่างดีแล้วนะคะในช่วงเวลา1ปีที่ผ่านมามีการเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายสภาพเศรษฐกิจประเทศเปลี่ยนแปลงไปเราจะต้องศึกษาและรับฟังความคิดเห็น เพิ่มเติมแน่นอนค่ะจะต้องอยู่ในระเบียบพรบของวินัยการเงินการคลังด้วยอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะคะแต่ว่าในเนื้อหารายละเอียดจะต้องมีความชัดเจนและได้ฟัง ความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องค่ะ เป้าหมายคือการ กระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยความตั้งใจนี้ยังต้องอยู่แน่นอนค่ะ เชิญค่ะ เห็นไหม
ก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีท่านได้ให้คำแนะนำแล้วหลังจากนี้จะเข้ามามีส่วนช่วยในทางการเมืองต่างๆยังไงบ้างแล้วก็จริงๆก็หลายคนก็จับตาเรื่องจะมีการเป็นลักษณะของการครอบงำนะคะทางการเมืองด้วยหรือไม่คะ
การครอบงำต้องขอตอบอีกครั้งนะคะว่า มันไม่ใช่การครอบงำแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวดิฉันเอง และทุกคนในครอบครัว มีความคิดเป็นของตัวเองเราปรึกษากันและให้เกียรติกันทางความคิดนะคะแต่สุดท้ายเมื่อใครอยู่บทบาทไหนก็ต้องมีความคิดเป็นของตัวเองแต่แน่นอนค่ะความคิดเห็นของครอบครัวหรือคนที่เราเคารพนับถือย่อมมีส่วนสำคัญนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตำแหน่งยังไม่ได้คิดไว้ค่ะ จริงๆแล้ว ตัวของคุณทักษิณเองก็ไม่ได้ อยากมีตำแหน่งอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้คิดไว้เพราะว่า กำลังคิดว่าบางทีเนี่ย กฎหมายหรืออะไรก็ตาม เราก็ต้องดูความเซนซิทีฟตรงนี้ด้วยว่าเราจะสามารถยังใช้วิสัยทัศน์ของท่านได้โดยที่ จะไม่โดน อะไร ก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆวิสัยทัศน์ของท่านเองเนี่ยเป็นส่วนที่พัฒนาประเทศมาแล้วเป็น10กว่าปีที่ทำให้คนไทยลืมตาอ้าปากได้เพราะฉะนั้นเนี่ย คงห้ามไม่ได้ที่ดิฉันจะต้องขอคำแนะนำจากท่านด้วย ค่ะ
กรณีมีข่าวว่าในครม.ใหม่จะไม่มีนามสกุลวงษ์สุวรรณค่ะ
อ๋อ อันนี้นี่ยังเร็วไปมากนะคะยังไม่ได้คุยกับทางพรรคร่วมเลยค่ะแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าจะมีนามสกุลไหนหรือไม่มีนามสกุลไหนนะคะ
แต่ว่ากระแสข่าวนี้ค่ะที่ออกไปก็บอกว่าคุณทักษิณ request มาเลยว่าครม.ของคุณแพทองธารเนี่ยจะต้องไม่มีคนนามสกุลวงษ์สุวรรณร่วมอยู่ด้วย
ไม่เคยได้ยินประโยคนี้จากท่านทักษิณเลยค่ะ ด้วยความสัตย์จริงไม่เคยได้ยินประโยคนี้ค่ะ
ขออนุญาตถามนะคะ การที่ท่านนายกมายืนตรงนี้เนี่ย คนก็ปรามาสแล้วว่ามาจากพ่อ แล้วก็ความสามารถยังไม่เห็นตรงนี้เนี่ย และก็มีการปรามาสด้วยว่าเดี๋ยวก็ซ้ำรอยพ่อรอยอา รอยพ่อรอยอา คือซ้ำรอยเดิม ตรงนี้จะสู้กับกระแสตรงนี้ยังไงในขณะที่มายืนตรงนี้แล้วปัญหาประเทศมันก็มีเยอะค่ะ
ปัญหาประเทศต้องถูกแก้ไขก่อน นะคะ แล้วดิฉันเองที่เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ ก็จะทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่และพร้อมเข้าหาทุกภาคส่วนพร้อมเข้าหาทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกหลายๆท่าน ทุกคนที่มีความสามารถดิฉันเชื่อว่าและเชื่อจริงๆจากหัวใจว่าไม่มีงานใหญ่ขนาดนี้ที่ไหนที่คนหนึ่งคนจะทำสำเร็จเองได้แต่ดิฉันมีความตั้งใจมีความเคารพมีความเชื่อ ในความสามารถของทุกๆคนเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคงจะ ไม่สามารถสร้างประสบการณ์ได้โดยดีดนิ้วทีเดียวและกลายเป็นผู้มีประสบการณ์เพราะฉะนั้นก็คงต้องขอ คำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ทั้งหมดเพื่อทำให้การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นั้นมีความหมาย และผลักดันนโยบายเพื่อประเทศชาติได้มากที่สุดค่ะ และถามว่ากลัวโดนอย่างคุณพ่อหรือคุณอาไหม ไม่มีใครอยากโดนอย่างคุณพ่อกับคุณอาหรอกค่ะ วันนี้คุณพ่อกับคุณอาก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นดิฉันมีความตั้งใจ ที่จะทำหน้าที่ที่ดิฉันได้รับมอบหมายได้ดีที่สุดได้ถูกต้องที่สุดเพราะฉะนั้น เราก็ต้อง มองไปที่เป้าหมายค่ะ ถ้ามานั่งกังวลทุกอย่าง เราก็คงไม่สามารถบรรลุเป้าหมายของเราได้ค่ะ
อาจจะถามไกลไปนิดนึงมองข้ามช็อต อดีตนายกทุกท่านก็ไม่ได้หวังที่จะมีคดีในขณะที่มาบริหารประเทศ ตรงนี้เนี่ยท่านนายกพร้อมใช่ไหมคะที่จะอาจจะต้องเจอคดีในวันข้างหน้า
จะทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้มีคดีค่ะ
Apart from the digital wallet scheme, to what extent can we expect continuity of the policies implemented by Khun Srettha? And then my second question is, how stable would you expect your government to be?
Of course, the first question I expect my government to be like the strongest. Of course, I have to look on the bright side. And I will definitely continue all the policies that Khun Srettha was doing. And of course, like he only had just 1 year, and he started a lot of good things that can be continued. As I can see, like the first thing that he had, like all the technology event, that's coming to Thailand soon. I think if we can see like end of this year and the like beginning of next year as well. But I plan to have some, not only like the high technology, but high touch as well, because I believe in Thailand service and Thailand smile, because all other countries who come to Thailand, they don't really expect anything much apart from being Thai. So I think it can join with my soft power as well. And the today situation, of course, we have to have high technology and high touch together. That's what I'm aiming for. Thank you. โอเคนะคะ
Could I ask a question?
ขอบพระคุณอ๋อมีโทษทีค่ะ
How much will you be relying on your father for guidance and advice in this new job?
I hope I can ask him for advice anytime that I want, but not all the time, 24/7 like that, because it's not possible. So I am my own person, and I have my own things and my own goals that I have to be achieved in the future. But of course, all the comments from him value to me, and yes, I just wish that I could work with everybody and including my dad as well.
ครับนายกครับ การพระราชทานอภัยโทษของคุณทักษิณในวันนี้
ขอบคุณ ไม่ได้ยินโทษนะคะอะไร
การพระราชทานอภัยโทษของคุณทักษิณวันนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นไปตามคาดหมายไหมครับเพราะว่าเวลาอาจจะเหมาะเจาะกับวันนี้พอดีหลังจากการประกาศนะครับ
เรื่องของพอดีเหมาะเจาะเนี่ย ดิฉันถือว่า เป็นเกียรติ อย่างสูงสุดนะคะที่คุณพ่อได้รับอภัยโทษ ไม่ว่าจะวันไหนก็ตาม เมื่อได้รับการอภัยโทษ นั่นคือสิ่งที่ ดิฉันและครอบครัว สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Report.
ขอคำถาม
ยัง
Final question.
สุดท้าย last question please thank you.
ขอ
Journalist from China Media Group. Can you comment on your policy and relation between Thailand and China? Thank you.
Thailand and China, we have a good relationship for a long, long time. Every time that I have a chance to meet with all the leaders from China, we all got a very warm welcome. Of course, we hope to do more with China as well. Thank you very much. ขอบคุณนะคะ
ขออนุญาตถามนิดนึงนะคะคำถามเดียวก็ได้ค่ะ
อ้าวสุดท้ายไปแล้ว
ใช้คติอะไรในการเดินงานบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีค่ะ
คติง่ายๆ สั้นๆ เลยค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ